ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอ บ้านอ่า หลังสวยๆเลยนะคะ ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ นะคะ หลังนี้กว้างยาวจะอยู่ที่เจ็ด คูณสิบจุดห้านะคะ ลูกค้ากว้างมากๆเลยนะคะ อ่า เพิงหน้าบ้านไม่ได้นะคะ ลูกค้าได้แต่ตัวบ้านนะคะ เพิงหน้าบ้านไม่ได้นะคะ นะเดี๋ยวนิชาจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ พื้นเป็นมะค่าโมงนะคะ หน้าสิบห้านะคะ ลูกค้า นะ
ยังไม่เข้มงวดเท่าไหร่ทำได้ พอไม้หน่อยเนี่ยเข้มงวดทำไม่ได้เลย หมดหลังเนี่ยเคยมาซื้อก็ผมบ่อย หน้าต่างนะ
นี่นะคะ
ตอนแรกเขาพาลูกน้องไปเลยนะไปดูทุกหมด
นี่นะคะลูกค้า ข้างล่างนะคะ เรามาดูข้างล่างนี่เลยนะคะ
พอไม่เห็นโต๊ะทำมากันเขาบอกถอยถอยไม่มีอะไร
นี่อันนี้จะคือข้างล่างนะคะ
บอกลูกน้องถอย แล้วที่หลังก็มาหาผม
นี่นะคะ ข้างล่างกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้า มาเดี๋ยวลองไปดูข้างบนกัน นะคะ
ซื้อไม้กับแกทั้งหมด
บันไดจะเป็นมะค่านะคะ บันไดสวยนะคะ หนาสองนิ้ว น่าจะกว้างอยู่ที่เมตรยี่นะคะ ลูกค้า นะคะ มาเรามาชมไฮไลท์พื้นกันนะคะ ลูกค้านะ ไฮไลท์พื้นหลังนี้สวยงามมากนะคะ ลูกค้า เป็นมะค่าโมงนะคะ หน้าสิบห้ายาวเจ็ดเมตรนะคะ ลูกค้า นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม้ร้อยเลยนะคะ หลังนี้ ไม้ร้อยอยู่หลายแผ่นอยู่นะคะ ถ้าจะไม่เต็มร้อยก็จะมีไส้นิดหน่อย ไส้ไม่น่าเกลียดนะคะ ลูกค้าดู ไส้สวยนะคะ ไม่น่าเกลียด แต่งนิดเดียวก็สวยแล้วนะคะ ลูกค้า นะคะ อ่า แล้วก็ จะมีล็อกนี้นะคะ ลูกค้า ล็อกนี้ หน้าสิบห้า ยาวเจ็ดเมตร จะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้าแผ่นนะคะ ลูกค้า สิบห้าแผ่น นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า ส่วนเสา แล้วก็สังกะสีใหม่มากเลยนะคะ ลูกค้า ไม้เครื่องก็จะเป็นไม้รวมเนื้อแข็งนะคะ นะคะ อาจจะปนไม้ยางบ้างนะคะสำหรับฝา สวยนะคะ ฝาจะเป็นไม้รวมนะคะ ไม้รวมไม้เต็งไม้ตะแบกนะคะ อ่า ส่วนเสาจะอยู่ที่หน้าหกนะคะ ลูกค้า หน้าหกไม้แดงนะคะ ไม้แดงเยอะนะคะ ทั้งหมดเสาจะมีอยู่สิบสองต้น ไม้แดง ทั้งหมดเลยนะคะ จะมีประดู่อยู่ประมาณสามต้นนะคะลูกค้า ประดู่สามสี่ต้นนะคะสี่ต้นประดู่นะคะ นะคะประดู่อยู่สี่ต้น นอกนั้นจะเป็นแดงนะคะ ลูกค้า ความสูงก็สามเมตรห้าสิบนะคะ อาจจะมีต่อบ้างนะคะ เสานะคะ เสาดั้งจะต่อนะคะ ถ้าความสูงจริงๆน่าจะอยู่ประมาณ ช่วงข้างๆก็ประมาณสามเมตรนะคะ ลูกค้านะ สามเมตรนะคะ อ่า ส่วนหน้าต่างจะเป็น เอ่อ หลายชุดอยู่นะคะ ส่วนมากจะเป็นมะค่านะคะ หน้าต่างนะคะ มะค่าแล้วก็ไม้สัก ปนๆกันไปนะคะ อ่า พื้นนี่จะสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ หน้าสิบห้ายาวเจ็ดเมตรนี่สวยมาก กว้างยาวอยู่ที่เจ็ด คูณสิบจุดห้านะคะ พื้นทั้งหมดจะได้สี่ยกครึ่งนะคะ ลูกค้านะคะ พื้นสี่ยกครึ่ง พื้นหนา พื้นหนามากนะคะ ชุดนี้ น่าจะหนาอยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่ชางัดดูไม่ได้จริงๆมัน ติดหมดนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสามเซนนะคะ พื้นนะ น่าจะนะคะ ลูกค้านะ ยังไงก็เกินนิ้วอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะ มาหลังนี้เรามาจัดไป เอ่อ จัดไปเลยนะคะ แสนแปดมานิชาขายแค่แสนแปดหลังนี้นะคะ มาจัดกันได้เลยแสนแปดพร้อม รื้อส่งนะคะ รื้อส่งแต่ไม่รวมลงไม้นะคะ ลูกค้านะ นิชาพร้อมรื้อส่งในระยะทาง ห้าร้อยกิโลเมตรนะคะ ลูกค้านะ นะคะ โอเครื้อฟรีนะคะ หลังนี้นะคะรื้อส่งฟรีแต่ไม่รวมลงไม้นะคะ แค่นั้นนะคะ ลูกค้า ลงไม้ลูกค้าจะจ้างทีมงานนิชาลงก็ได้นะคะ เหมาลงกันไปนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ อ่า โอเคนะคะ ก็ โทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ